ที่ลาดพร้าว เก้าสิบสาม ร้านแม่ประชดเนื้อย่างน้ำตกซกเล็ก ร้านเล็กๆ สไตล์น่ารักออกทันที่เมโทรหน่อยๆ ร้านนี้บอกเลยผมเองก็ตามจาก TikTok มากิน แม้เนื้อย่าง หมูย่าง ไส้ย่างนุ่มๆน่ากิน
นี่ตามมาจาก TikTok
ที่ขาดไม่ได้ข้าวขยำเห็นแล้วน่ากินมาก
ไอเนี่ยแปดจานเอามา
สั่งมาแล้วจุใจของมาไววางเต็มโต๊ะไส้ย่างนี่ผมสั่งเบิ้ลมาสองเลยนะ บอกเลยว่าโคตรนุ่ม โคตรอร่อยนัวจัดๆบอกเลยนะห้ามพลาดต้องสั่งยำคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
บอกเลยว่าอย่างฉ่ำเนื้อย่างนี่บอกเลยนะเป็นเสือร้องไห้กรึบๆได้เคี้ยวนุ่มมาก
เสือร้องไห้
เอาเรื่องเลย จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะ เด็ดบอกเลย ต้องลอง นอกจากเนื้อแล้วยังมีอีกอันนึง ตามมาสั่งด้วยอันนี้ข้าวขยำ
ข้าวขย้ำ ข้าวขย้ำ
กินแล้วมันนัวมันครบรสมันครบเครื่องมาก แซ่บนอกจากที่กล่าวไปก็ยังมีตำซั่วกับคอหมูย่างน้ำตกอีกนะ ใครอยากกินก็ตามมาได้ที่ลาดพร้าว เก้าสิบสาม เลยเบนซ์แล้วก็เลี้ยวเลย มองเข้ามาก็เห็นแม่ประชด ลาดพร้าว เก้าสิบสาม เลี้ยว